แม่จะเอาอะไร แม่สั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเหรอ สั่งยัง เฮ้ยถั่วแปบเหรอ ไปเลย คือเมี่ยง ก็นี่สาหร่ายนะคะทำ เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ ทำสดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสลัดนะคะ แล้วก็มีของทานเล่นด้วย เฮ้ย มีส้มตำด้วย มีส้มตำด้วย มีตำผลไม้ด้วยดูดิ มุมนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เนื้อสันในพันเบคอนนะคะ นี่แกงกะหรี่เนื้อนะคะ อันนี้ปลานะคะ นี่ซี่โครงหมูซอสบราซิเลียน เมนูของหวานไทยนะคะ ชอบ เด็ด เฮ้ยบัวลอยมีบัวลอยน้ำขิงด้วย นี่ไฟ นี่ไฟ นะ ใส่หมวกด้วยน่ารักจริง น่ารักจังเลยไฟ เยอะกี่ไฟเยอะกี่ไฟเออ ห้าสี่สามสองแม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแม่ Horizon โรงแรม Horizon นะคะ เราจะไปเดินชมสวนทวีชน ตอนนี้เราก็มากินอ่า Buffet มากันทั้งครอบครัวเลย แล้วก็อานะอยู่ตรงนู้นจึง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 อยู่ตรงนู้นนะคะ คิดถึงเพื่อนๆจังเลยเพื่อนๆสบายดีไหมคะ คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย นี่ก็ไปตักมาแล้วจานหนึ่งนะคะ จานแรกนี่ปั๊ม จานแรกนะคะก็จะมีค่ะบรอกโคลีน้ำพริกกลางดง ไก่ทอดทอดสมุนไพรมั้ง อันนี้ก็ปลาทอดสมุนไพร อันนี้ซี่โครงมีข้าวอัญชัน อันนี้ไข่ต้มมากินกับน้ำพริกกลางดงนะคะ แล้วก็นี่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ นี่คือจานแรกนะคะ ข้าวอัญชันแบบ กับ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
อืม
นะ
เปลืองเปลืองมันหอย
ข้าวแข็งมาก ข้าวแข็งมากข้าวอัญชันอ่ะสู้แม่ไม่ได้เลย no no แต่ผัดผงกะหรี่อร่อย อืม
อืมอืม
ไข่ต้มกับน้ำพริกกลางดง อืม เผ็ด อืม เผ็ดแต่อร่อยนะ
เปลืองจานแย่เลย
อร่อยอร่อย เนี่ยเนี่ยซี่โครงหมู เนี่ยมันมันทั้งนั้นเลยนี่ นะ นิ่มนิ่มซี่โครงนิ่มเปื่อยอยู่ นี่ปลาทอดสมุนไพรนะคะ อืมหวานหวานอันนี้ปีกไก่ทอดราดน้ำจิ้มแล้วนะคะ อืม น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ อืม จิ้มซีฟู้ดเลย นี่มาจานที่สองนะคะ นี่นี่เมี่ยงคำนี่นะคะ เอาไว้ก่อน มีมันบด มีถั่วแขกผัดเนย มีปลานะคะ แล้วก็มีไก่ไก่ทอดงา อันนี้ก็เป็นซี่โครงผัดซอสเทอร์มินอลอะไรสักอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นซูชิ คือ จานมันแค่เนี้ยมันล้นแล้วเนี่ยนะฮะ รอบสองมาเป็นจานใหญ่กับซูชิ รอบสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่มันบด มันบด นี่อยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ ไม่มีเฟรนช์ฟรายนะ อืม ชอบหอม
อืมไส้ครีมเออ
ถั่วแขก ผัดเนย จริงๆหญิงไม่ชอบกินนะแต่เห็นว่าผัดเนย ได้ยินเสียงแตกไหมเสียงถั่วแตกอันนี้ปลาจะหล่นละปลาจะหล่นละ อืม ปลาดีเนื้อปลาแบบปลาดีอะชอบ ซี่โครงผัดซอส ทอมิดออะไรสักอย่างจริงๆหญิงไม่รู้ชื่ออะไรนะ อืม นุ่มเปื่อยดีทั้งชิ้นเลยนะเพื่อนๆดูโหนี่มันทั้งชิ้นเลยโอ้ยตายตายตาย อืมอืม คือป่วยป่วยว่ะเปื่อยกระดูกร่อนออกมาเลยอ่ะ อืมเมื่อกี้เป็นไก่ทอดสมุนไพรอันนี้เป็นไก่ทอดแบบฝรั่งไม่รู้ต่างกันยังไงเหมือนกันไก่ทอดงาแค่นั้นเองอ่ะอืม ไก่ทอดฝรั่งอร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่าไก่ทอดงาอร่อยกว่า มากินซูชิบ้างดีกว่านะ มีสาหร่ายมีไข่หวานสี่คำนะคะแล้วก็มีกุ้งสองคำแล้วก็มีอันเนี้ยอันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> ลืมหยิบตะเกียบเอาตะเกียบแม่มา
กินข้าวเอาเอาเลยป่ะ
ลืมลืมเมี่ยงนี้นะคะ กินยังไงแม่ทั้งอันเลยเหรอทั้งอันเลยใช่ไหม มันก็สมุนไพร ดีอ่ะมันก็คือเมี่ยงคำอะค่ะน้ำจิ้มอ่ะยังใส่เยอะหน่อยมันหวานอ่ะหวานไปหวานมากไปเลยก็อร่อยถือว่าได้สุขภาพสมุนไพรเพียบ อันนี้เกี๊ยวซ่าใช่ไหมเอ่ยนี่เกี๊ยวซ่า ไม่ใช่ ไม่มีหมูเลยอ่ะ เอ้ยแต่อร่อยนะมันเป็นแบบมันฝรั่งอยู่ข้างในอืมอร่อยนะ แบบนี้อร่อย ไม่ฮี่ส้มตำครับผมจานใหญ่อยู่เด้ออันนี้น่าจะเป็นตำตำไทยปะ ตำตำมีผลไม้ด้วยมีสับปะรดด้วย อืมดีรสชาติครบมาก เนี่ยสับปะรด อร่อย แซ่บ อร่อยอร่อยไม่ขมจีบ
แม่ใส่แม่ด้วยแม่
นี่ซาลาเปา น่าจะเป็นซาลาเปาธรรมดาไม่ลาวาเหมือนที่เคยกินเนาะนี่ ไส้เค็มไส้หมูสับ หวานเบเกอรี่ก่อนนะคะ เริ่มที่ช็อกโกบอลก่อนนะคะ ที่แย่งกันกับอานะเมื่อกี้ ช็อกโกบอล
อ่าใช่
อร่อย อืม แบบช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ นุ่มซ้ำไม่สองสีอันนี้เป็นช็อกโกแลตแบบ double choc มีช็อกหมดเลย อีกอ่ะเป็นแบบซีซีอย่างงี้ ข้างว่าข้างมันก็เหมือนกันแหละ
อ๋ออ๋อไอไอไอ
อันนั้น บอ อืม ช็อกโกแลตอะ เนื้อช็อกโกแลตเขาฉ่ำมากเลยนะ มันแห้งอะช็อกโกบอลทั่วไปมันจะแบบว่าเหมือนเป็น แป้งเป็นเค้กมากเป็นเนื้อเค้กมากไปอันนี้มันมันเหมือนบราวนี่อะ
ได้ป่ะ
มาให้ดูอันนั้นกินบอลเหมือนกันบอลบอล ไหนดูได้ไหมอ่ะ เอาให้ตัวเองเหรอเอาให้ตัวเองเหรอเดี๋ยวมองกล้องเลยเนี่ยมองตรงนี้เลยลูกมองตรงนี้ดิซูมปากดิซูมปากดิ เลอะเต็มที่แล้วลูก เลอะ ชอบไหม เลอะ คือนะเป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่เป็นทรงกลมๆเหมือนลูกบอลน่ะคือเขาจะชอบมากแล้วเขาจะเรียกบอบอบอ อ่ะมาต่อนะคะ นี่พายสับปะรด สองมือไม่ว่างใช่ไหม อันนี้แล้วแบบอันนี้เปรี้ยวไปเลยอ่ะ เพราะอันนี้หวานมาก เค้กบ้างนะคะบรรดาเค้กเค้กผลไม้แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ข้างบนนี้สีชมพูเลยน่าจะสตรอเบอรี่เลยนะคะมี อะไรอันนี้คืออะไรเขาเรียกอะไรนะแม่อันนี้เขาเรียกอะไรนะ มะเฟือง เออมะเฟืองด้วยนะคะเค้ก โรลเค้กวานิลานะคะ มาทั้งหมดสี่ชิ้น ลุยอืมอันช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลตอร่อย นี่ถั่วแปบที่เชฟเขาทำให้สดๆเลยนะ ชอบชอบอ่ะชอบถั่วแปบ
เข้ารถ กลับได้ไหมล่ะ
หนึบหนึบ
อ๋อ
เป็นไส้ถั่วซี่ข้างในนะคะถั่วเหลืองข้างใน แม่บอกนี่บัวลอยหนูเข้าใจว่าทับทิมกรอบ
อะไร อะไร
อ่ะเดี๋ยวดู
อะไรที่มันกินให้มันจับง่ายได้อะ
คือคองแคงแม่แม่เป็นคองแคง
ของแข็งบัวลอยของแข็ง
แคงแบบเละไปเลยอ่ะ
สาโท
กะทิมันไม่ใช่กะทิมันเป็นนมอ่ะ
กะทิปลอม
มันเป็นนมอ่ะไม่ใช่กะทิอ่ะ ไม่เหนียวอ่ะ แปลกแปลกแปลก อ๋อนี่บัวลอยน้ำขิงของหวานแบบไทยๆนะคะอันนี้เป็นทับทิมกรอบนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่ทับทิมกรอบแล้วก็มีลูกชิดด้วยส่วนนี้ก็มีขาหมูนิดนึงอกไก่นิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นหมูคำหวานนะคะหมูคำหวานก่อนดีกว่านะคะ เขาเรียกอะไรขาหมูป่ะ มาถึงอันนี้ดีกว่าของหวานไทยๆนะคะเดี๋ยวมาชิมที่บัวลอยน้ำขิงแปะก๊วยก่อน อืม มันไส้ถั่วดำเด้อ ไส้ถั่วดำ ไม่เอาไม่
ขับรถยัง
เดี๋ยวอันนี้ต้องซ้ำ อ๋อไส้ถั่วดำหมดเลย มันไส้ถั่วดำหมดเลยนะคะมันมาก
ถั่วดำหรืองาดำ
อืม เอ้ยไม่ผิดงาดำขอโทษงาดำ
อร่อยไหม
อร่อย รู้จักอีก
เอาไปกะทิมาเติมไม่ได้เหรอ
อืม รู้จักอีกอันเนี้ย ทับทิมกรอบบ้างเลยสีแดงงงๆเลย โอเคเดี๋ยวถึงเวลาไปตักของซ้ำดีกว่านะคะ ไปจริงๆอะ
แล้วจะไปตัก เขาก็ไปซื้อเสือมาสองตัวซื้อหมูกับซื้อวัวมาอุด ตัวน้อย
โอ้ยเลือกเราอันนั้นเลือกโก อันนั้นก็จะร้องไห้ลูก
ๆ
อืม
แม่ไปไหนไง
อันนั้นเลือกโกเหรอลูก
เร็วซื้อ
อ๋อ วิ่งมาหาโกด้วยอ่ะ ยี่ยี่ อยากจะร้องไห้ โอเคเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขมากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปละ ไปละไปละบ๊ายบาย อันนั้นบ๊ายบายแล้ว ใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วมีความสุขมากนะไปแล้ว มา Love you.